วันนี้เมาเหรอครับ
ไม่ไหวแล้วอะพี่
มันก็แค่สนุกเพียงชั่วข้ามคืนอะคุณอย่างนี้เงาได้ปะ
งี่เง่าเหรอ ผมเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจคุณมากแค่ไหนคุณรู้ปะ ออกไป
ให้ดีได้ปะ
ฮัลโหลดาวนี่ นี่มันตี 3แล้วนะ แล้วคุณจะกลับบ้านเมื่อไหร่
นี่คุณฉันบอกคุณแล้วไงว่ามาสังสรรค์กับเพื่อน คุณจะอะไรนักหนาเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งสังสรรค์5 วัน มันใช่ไหมดาวนี่
คุณจะโทรมาทำไมฮะรำคาญ
นี่แกทะเลาะกับแฟนอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ น่าเบื่อจริงๆเลย
เนี่ยวันหลังแกก็บอกไปสิว่าติดงานทำโอทีอยู่ก็ว่าไป
เออว่ะความคิดแกดีมากเลย
วันหลังแกก็หัดใช้สมองบ้างนะ
ถ้าใช้น่าจะไม่โทรจิกอะ
ใช่
ต้องลอง
ไม่ชมได้ไหม
สวัสดีค่ะที่รัก
สวัสดีครับ
เนี่ยคุณตอนนี้งานยังไม่เสร็จเลยอะหัวหน้าให้ทำโอทีต่ออ่ะ งานเยอะมากเลย วันนี้น่าจะได้กลับดึกอะยังไงก็คุณเข้านอนก่อนเลยนะ
ได้ครับ ดึกแล้วก็ขับรถระวังระวังด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ
อ่า ฝันดีนะคะ รักนะ
รักนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ
ให้ไวเลยแกเพื่อนถึงร้านกันแล้วเนี่ย
ไปสิรออะไร ไปแก อันไหน
อัพมึง
ไปไป
ถ้าช้า
ดาวนี่ ผมขอถามคุณจริงๆเถอะ ผู้ชายที่ทักมาเนี่ยเป็นใครล่ะครับ
ลูกพี่ลูกน้องของฉันไงเขามาจากต่างจังหวัดอ่ะญาติก็เลยฝากให้ดูแล นี่ อย่าบอกนะว่าคุณหึงไปกันทั้งญาติอ่ะ
ผมจะไปรู้เหรอครับว่าเป็นญาติคุณอ่ะ ผมขอโทษนะ
แล้วนี่คุณแอบดูโทรศัพท์ฉันเหรอ ต่อไปอย่ามายุ่งกับโทรศัพท์ฉันอีกนะ
นี่คุณ
เฮ้ยอัพ เดือนหน้างานแต่งกูแล้วนะเว้ย อย่าลืมไปด้วยล่ะ
โหเพื่อนยินดีด้วยนะเพื่อน ในที่สุดมันก็สมหวังแล้วว่ะ
ก็ใช่ไงเออแล้วพวกมึงสองคนน่ะเมื่อไหร่จะแต่งกัน
ตอนเนี้ยพวกกูอะพร้อมหมดแล้ว ที่เหลืออะขอให้ประหยัด กูก็ใกล้แต่งแล้วเพื่อน
กูอะรอไปโต๊ะจีนอยู่นะเว้ย
<laughs> จริงดิ
จริง
ฮัลโหล ตอนนี้เหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปนะคะ คุณเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะเจ้านายโทรตามแล้วอ่ะ
ครับ
เฮ้ยอัพ
หืม
กูไม่รู้จะพูดยังไงวะ มึงแน่ใจเหรอว่าดาวนี่ รักมึงจริง
เออนะ
มึงแน่ใจอะนะ
เออกูแน่ใจ คิดมากนะ
ตอนนี้เมาเหรอครับ
ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่
มันเมาหรือยังครับ
พี่แต่พี่อยู่ตรงนี้นะ
ไม่เป็นไร
คุณไปไหนมา
ก็ไปทำงานไง ฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้วนะคุณจะเอาอะไรอีก
แล้วกินข้าวยังอ่ะอ๋อ ลืมไป กินกันทั้งคืนแล้วนี่
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วนะ
งงเหรอผมรู้ ว่าคุณไปทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร ผมเห็นทุกอย่าง แล้วคุณจะหลอกผมถึงเมื่อไหร่ฮะ เคยคิดถึงผมไหม
มันก็แค่สนุกเพียงชั่วข้ามคืนอะคุณอย่างนี้เอาได้ปะ
งี่เง่าเหรอ ผมเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจคุณมากแค่ไหนคุณรู้ป่ะ ไม่ใช่ว่าผมโง่นะ ผมแค่หวังว่าคุณจะเที่ยวจนเบื่อ แล้วก็กลับมาหันมามองผม แต่ความไว้ใจของผมอ่ะ มันไม่สำคัญหรอก มันไม่มีความหมายเลยเพราะคุณน่ะไม่รักผมเลย
ฉันขอโทษ ฉันก็แค่เมาอ่ะ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ฉันรักคุณนะ
เรื่องที่คุณไปเที่ยวทุกวันเนี่ย ผมไม่เคยว่าคุณเลยนะ แต่คุณกลับไปเล่นชู้เนี่ย ผมรับไม่ได้ เราเลิกกันเถอะ อันเนี้ยเสื้อผ้าคุณ แล้วคุณอ่ะอยากกลับมาให้ผมเห็นหน้าอีกนะ ออกไป ผมบอกให้คุณออกไปไง
การที่เราจะทุ่มเทความรักให้ใครสักคน ต้องดูด้วยว่าเขาพร้อมที่จะเติบโตไปกับเราไหม เพราะสุดท้ายแล้ว ก็มีแต่เราที่เสียใจ